สวัสดีครับผมนายดนุพล ธนบัตรนะครับ เป็นตัวแทนมาจากกลุ่มที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาทำโจทย์เรื่องวิธีงานเสมือนเป็นคานนะครับ โดยผมได้โจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ อาจารย์สั่งว่าให้หา ระยะแอ่นที่จุด A กับมุมลาดที่จุด A นะครับ โดยข้อนี้โจทย์กำหนดมาให้ค่า E เท่ากับสองคูณสิบกำลังหก เค เอส ซี นะครับ แล้วก็ I เท่ากับ สี่หมื่น นะครับ ผมก็ทำเริ่มขั้นแรกเลยนะครับ ผมก็ตัดช่วงระหว่างศูนย์ถึงสองนะครับ โดยผมจะตัดบริเวณนี้นะครับ ระหว่างศูนย์ถึงสองนะครับ อันแรกผมจะทำช่วงระหว่างศูนย์ถึงสองก่อนนะครับ โดยผมจะตัดบริเวณ A ถึง B นะครับ ผมก็วาดรูปก่อนเลยนะครับ นี่เป็น A นะครับ ตรงนี้เป็นที่ตัด เป็นโมเมนต์ M ใหญ่ ตรงนี้เป็นระยะ x พอผมตัดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ผมก็มาคิดหาโมเมนต์นะครับ M ใหญ่ก็จะเท่ากับแรงคูณระยะทางนะครับ แต่ในที่นี้คือแรงไม่มีครับ มันก็จะเป็นศูนย์นะครับ ต่อมาผมจะหาระยะแอ่นที่จุด A นะครับ โดยวิธีงานเสมือนผมก็จะใส่น้ำหนักบรรทุกหนึ่งหน่วยนะครับ บริเวณระยะแอ่นที่เราต้องการหา โดยผมก็ใช้รูปเดิมนะครับ ผมใช้รูปเดิมแต่ผมจะเพิ่ม แรงบรรทุกหนึ่งหน่วยนะครับ ที่ระยะไอที่จุด A นะครับ เพราะผมต้องการหาระยะ N ที่จุด A แล้วผมก็เปลี่ยน M ใหญ่ตรงนี้นะครับ ผมเปลี่ยน M ใหญ่มาเป็น M เล็ก ผมก็คิดหา M เล็กก็จะได้เท่ากับแรงคูณระยะทางก็เป็นหนึ่งคูณ x นะครับ แต่มันเป็นตามเหมือนกัน พอย้ายมาฝั่งตรงข้ามใช่ไหมครับ มันจะเป็นลบนะครับ ก็จะเป็นลบ x นะครับ ดังนั้นนะครับ M ใหญ่คูณ M เล็กก็ได้เท่ากับศูนย์เลยนะครับ ต่อไปผมก็มาตัดที่ช่วงระหว่างสองถึงหกนะครับ โดยผมจะตัดบริเวณนี้นะครับ ผมก็วาดรูปขึ้นมาใหม่อีกรูปหนึ่งนะครับ โดยจะมี A B แล้วก็ที่ตัดแล้วก็มี M ใหญ่นะครับ โดยทั้งหมดคือระยะ x นะครับ ที่ A ถึง B นะครับ จะมีขนาดสอง สอง เมตรนะครับ โดยที่ B ถึงระยะที่เราตัดนะครับ ก็จะเหลือเป็น x ลบสองนะครับ ผมก็มาหาโมเมนต์นะครับ M ใหญ่ก็จะได้เท่ากับนะครับ อ๋อ ผมขอโทษครับ ตรงที่ B มันจะมีแรงหนึ่งตันด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับหนึ่งตันนะครับ เหมือนโจทย์นะครับ แรงหนึ่งตัน ผมก็เอาแรงหนึ่งตันนะครับ คูณกับ x ลบสองนะครับ ก็จะเป็นลบหนึ่งนะครับ คูณกับ x ลบสองนะครับ ก็ได้เท่ากับลบ x บวกสองนะครับ ที่มันเป็นลบนะครับ เพราะมันเป็นเป็นทวนเหมือนกันนะครับ เป็นทวนเหมือนกันแล้วนั้นผมก็มาทำเหมือนเดิมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โดยใส่ แรงหนึ่งหน่วยนะครับ บริเวณที่ A นะครับ ผมก็ก๊อปมาเลยนะครับ คัดลอก โดยผมจะลบแรงภายนอกทั้งหมดทิ้งนะครับ และไปใส่แรงหนึ่งหน่วยที่จุด A นะครับ ใส่แรงหนึ่งหน่วยที่จุด A นะครับปุ๊บ ผมให้ตรงนี้ผมแทนเป็น m เล็กแล้วกันนะครับ โดย m เล็กผมก็จะคิดได้เท่ากับหนึ่งคูณระยะทั้งหมดนะครับ ก็คือหนึ่งคูณ x นะครับ ก็จะได้เท่ากับลบ x นะครับ เพราะมันเป็นทวนเหมือนกับรูปฝั่งซ้ายนะครับ ที่ผมอธิบายไป ดังนั้นก็จะเป็น m ใหญ่นะครับ คูณ m ใหญ่คูณ m เล็กนะครับ ก็จะได้เท่ากับลบ x บวกสองคูณกับลบ x จะได้เท่ากับ x ยกกำลังสองลบ สอง x นะครับ พอผมได้แล้วใช่ไหมครับ ผมก็จะมาเข้าสูตรเลยนะครับ โดยสูตรนะครับก็จะสูตรมันก็จะเป็นระยะแอ่นที่จุด A นะครับ จะได้เท่ากับอินทิเกรตศูนย์ถึงสอง m ใหญ่ m เล็ก ส่วน ei นะครับ dx บวกกับอินทิเกรตสองถึงหก m ใหญ่ m เล็ก ส่วน ex เอ้ย ส่วน ei นะครับ dx โดยระหว่างศูนย์ถึงสองนะครับ m ใหญ่คูณ m เล็กมันได้เท่ากับศูนย์นะครับเนี่ยนะครับ มันเป็นศูนย์นะครับ ผมก็เลยตัดพจน์นี้ทิ้งนะครับ ผมก็จะเหลือแต่อินทิเกรตสองถึงหก m ใหญ่คูณ m เล็กก็คือ x ยกกำลังสองลบ สอง x ส่วน ei นะครับ ส่วน ei dx นะครับ ผมก็จับพจน์นี้นะครับ ผมจับพจน์นี้ไปอินทิเกรตเลยนะครับ ขอขึ้นหน้าใหม่นะครับปุ๊บ ผมจับพจน์นี้ไปเป็นระยะที่จุด A จะได้เท่ากับอินทิเกรตสองถึงหก x กำลังสองลบ สอง x ส่วน ei x กำลังสองลบ สอง x ส่วน ei dx ผมดึงอินทิเกรตออกมาไว้ด้านหน้าก่อนนะครับ ก็เป็นหนึ่งส่วน ei เอ้ยผมดึงผมดึง ei ก่อนนะครับ เพราะว่า ei มันเป็นตัวเลขนะครับ แล้วผมก็อินทิเกรต x กำลังสองลบ สอง x นะครับ ก็จะได้เท่ากับ x ยกกำลังสามส่วนสามนะครับ ลบ สอง x ยกกำลังสองส่วนสองนะครับสองตัดสองนะครับปุ๊บอินทิเกรตระหว่าง เอ้ย ช่วงระหว่างสองถึงหกนะครับ โดยผมก็ดึง ei ขึ้นมาเป็นและ n ที่จุด A นะครับ ก็เป็น ei คูณอยู่กับและ n ที่จุด A ปุ๊บ แล้วผมก็คิดเลขฝั่งขวานะครับ ผมกดเครื่องเลขแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะได้เท่ากับหนึ่งร้อยสิบสองส่วนสามนะครับ หน่วยเป็น ตันคูณกับ เมตร ยกกำลังสามนะครับ ต่อไปผมก็จะมา คิด ผมย้าย อี ไอ นะครับ ลงมาหารนะครับ ก็จะได้เท่ากับ ระยะแอ่นที่จุด A จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ ส่วนสามนะครับ โดย E จะได้เท่ากับ สองคูณสิบกำลังหกและ I เป็น สี่หมื่น นะครับ ผมก็ย้ายมาเป็น คูณสองคูณสิบยกกำลังหกคูณสี่หมื่นนะครับ แล้วผมก็เปลี่ยนหน่วยนะครับ ตอนผมเปลี่ยนมาเป็นคูณ หนึ่งพัน นะครับ เพื่อเป็นกิโลกรัม แล้วก็ เปลี่ยนเมตรกำลังสามเป็นหนึ่งร้อยกำลังสามนะครับ เพื่อจะให้เหลือ ซี เอ็ม ผมก็จะได้เท่ากับ สองคูณหนึ่งพัน คูณหนึ่งร้อยยกกำลังสาม ส่วน สามคูณสองคูณสิบยกกำลังหก คูณสี่หมื่น ผมก็จะได้คำตอบนะครับเป็น ศูนย์จุดสี่หกเจ็ด ซี เอ็ม นะครับ อันนี้เป็นคำตอบของระยะแอ่นที่จุด A นะครับ พอผมได้ระยะแอ่นที่จุด A แล้วใช่ไหมครับ ผมก็จะได้คำตอบอันแรกแล้วครับ ต่อไปผมก็จะมาหา มุมลาดที่จุด A นะครับ หรือเซตา A นะครับ ผมก็จะมาเริ่มคิดเลยนะครับ ผมก็คิดเหมือนเดิมครับ ผมก็คิดช่วงระหว่าง ศูนย์ถึงสอง ก่อนนะครับ ผมก็มาวาดรูปใหม่นะครับ ระหว่าง ศูนย์ถึงสอง ผมขอ ตัดรูปนี้มาเลยนะครับ นี่นะครับ ศูนย์ถึงสอง นะครับ ศูนย์ถึงสอง พอผมตัดเสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะมีผมก็หา M ใหญ่เหมือนเดิมครับ M ใหญ่ผมก็จะได้เท่ากับ ศูนย์ เหมือนกันนะครับ เพราะมันไม่มีแรงนะครับ แล้วผมก็มาคิดฝั่งนี้นะครับ โดยการหาไอเซตานะครับ หรือว่ามุมลาดที่จุด A นะครับ เราจะใช้โดยการเพิ่มโมเมนต์คู่ควบเสมือนนะครับ โมเมนต์คู่ควบเสมือนหนึ่งหน่วยนะครับ ที่ปลายด้านอิสระนะครับ ผมก็เพิ่มโมเมนต์คู่ควบหนึ่งหน่วยที่ปลายด้านอิสระก็คือด้านนี้นะครับ เป็นหนึ่งนะครับ และผมก็จะแทนสัญลักษณ์ตรง M ฝั่งนี้เป็น M เล็กพามนะครับ เพื่อจะไม่ให้เหมือนกันนะครับ ผมก็เปลี่ยนฝั่งนี้ผมก็หาโมเมนต์นะครับ M เล็กพามผมก็ได้เท่ากับโมเมนต์อันนี้เป็นโมเมนต์ทวนนะครับ อันนี้เป็นโมเมนต์ตามตรงกันข้ามนะครับ อันนี้ก็จะได้เท่ากับหนึ่งนะครับ ผมก็จับ ดังนั้นผมก็จับ M ใหญ่นะครับ คูณกับ M เล็กพามนะครับ ก็จะได้เท่ากับศูนย์นะครับ ต่อไปผมก็มาคิดช่วงระหว่างสองถึงหกเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ขอตัดรูปนี้มาเลยนะครับ นี่นะครับ ช่วงระหว่างสองถึงหกนะครับ ผมก็คิดโมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ ก็ M ใหญ่ผมก็จะได้เท่ากับหนึ่งคูณกับ x ลบสองนะครับ แต่ว่ามันเป็นทวนเหมือนกันก็ต้องเป็นลบหนึ่งคูณกับ x ลบสองนะครับ ก็ได้เท่ากับลบ x บวกสองนะครับ พอมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งผมก็จับวางเหมือนเดิม แล้วผมก็ตัดแรงภายนอกออกนะครับ ผมเปลี่ยน M ใหญ่มาเป็น M เล็กนะครับ พามนะครับ แล้วผมก็เพิ่มโมเมนต์ไอเพิ่มโมเมนต์คู่ควบเสมือนนะครับ โมเมนต์คู่ควบเสมือนหนึ่งหน่วยนะครับ ที่ปลายด้านนี้ก็คือเพิ่มด้านนี้นะครับหนึ่งนะครับ แล้วผมก็มาหา M เล็กพามนะครับ ก็จะได้เท่ากับ ได้เท่ากับหนึ่งนะครับปุ๊บ ดังนั้นนะครับ M ใหญ่คูณ M เล็กพามนะครับ ก็จะได้เท่ากับลบ x บวกสองนะครับ ผมก็จับมาเข้าสูตรนะครับ จับมาเข้าสูตรโดยเซตา A นะครับเซตา A จะได้เท่ากับอินทิเกรตศูนย์ถึงสอง M ใหญ่คูณ M เล็กพามส่วน อี ไอ นะครับ dx บวกกับอินทิเกรตสองถึงหก M ใหญ่คูณ M เล็กพามส่วน อี ไอ นะครับ dx โดยศูนย์ถึงสองนะครับ ก็คือ M ใหญ่คูณ M เล็กพามมันได้เท่ากับศูนย์นะครับ ผมตัดทิ้งเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะเหลือพจน์นี้นะครับ ผมก็จับมาเขียนก็ได้เท่ากับอินทิเกรตสองถึงหก M ใหญ่คูณ M เล็กพามก็จะเท่ากับลบ x บวกสองนะครับ ผมก็ใส่นะครับลบ x บวกสองส่วน ei นะครับ dx นะครับ ก็เท่ากับดึง ei ออกมาก่อนนะครับหนึ่งส่วน ei ผมก็ อันนี้เพื่อความง่ายนะครับ มันเป็นหลักคณิตศาสตร์เอ้ยขอโทษครับ เพื่อความง่ายนะครับ มันเป็นหลักคณิตศาสตร์ ผมดึง ลบออกมาเช่นกันนะครับ ผมดึงลบออกมาด้านหน้าอินทิเกรตนะครับ ผมดึงลบ ด้านในก็จะเหลือ x ลบสองส่วน ei นะครับ dx นะครับ แล้วผมก็ ย้าย ei ขึ้นมาฝั่งซ้ายนะครับ ก็เป็นลบ ei เซตา a จะได้เท่ากับฝั่งนี้ผมก็อินทิเกรตก็จะเป็น x ยกกำลังสองส่วนสองนะครับ เป็นลบสอง x ตั้งแต่ อันนี้สองถึงหกนะครับ ตั้งแต่สองถึงหกนะครับ ผมก็เอามาคิดนะครับ ฝั่งขวาผมก็กดเครื่องคิดเลขเลยนะครับ ผมก็จะได้เท่ากับแปดนะครับ แล้วผมก็ย้ายลบ ei นะครับ มาหารนะครับ ลบ ei นะครับ ผมก็จะได้เซตา a นะครับ อันนี้เป็นตันคูณกับเมตรยกกำลังสองนะครับ ผมก็จะได้เซตา a เท่ากับ ลบแปดนะครับ ตันผมเปลี่ยนนะครับ เป็นคูณ หนึ่งพัน นะครับ เพื่อเป็นกิโลแล้วก็คูณกับหนึ่งร้อยยกกำลังสองนะครับ หารด้วย e ของผมก็คือ สองคูณสิบกำลังหกกับ i สี่หมื่นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นสองคูณสิบยกกำลังหกคูณสี่หมื่น ผมกดเครื่องเลขนะครับ ก็จะได้เซตา a ออกมา ก็เป็นลบแปดคูณกับ หนึ่งพัน นะครับ คูณกับหนึ่งร้อยยกกำลังสอง ส่วนด้วยสองคูณสิบยกกำลังหก คูณกับสี่หมื่น ก็จะได้เท่ากับ ลบหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสามนะครับ ทำไมติดลบใช่ไหมครับ ติดลบเพราะว่าผมสมมุติว่าผมกำหนด โมเมนต์คู่ควบหนึ่งหน่วยนะครับ มาเป็นตามเข็มนาฬิกานะครับ พอมันติดลบนะครับ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นทวนเข็มนะครับ เวลาผมตอบผมก็จะตอบ เท่ากับ หนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสามนะครับ เป็นทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็คือรูปนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นคำตอบนะครับ ผมก็จะได้สองคำตอบแล้วนะครับ ก็คือ เซตา เซตา A นะครับ เซตา A จะเท่ากับเท่านี้นะครับ ส่วน ระยะแอ่นที่จุด A นะครับ ก็จะเท่ากับ ศูนย์ จุด นี่นะครับ ศูนย์จุดสี่หกเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดสี่หกเจ็ด ซี เอ็ม นะครับ โดยมีทิศทางนะครับ อันนี้มันเป็นบวกใช่ไหมครับ ขออภัยนะครับที่ผมลืมใส่ทิศทางนะครับ มันเป็นบวก แสดงว่าทิศทางมันต้องเป็นลงนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมกำหนดอ่ะ ผมกำหนด น้ำหนักบรรทุกหนึ่งหน่วยอ่ะ เป็นแรงลงนะครับ เมื่อมันคำนวณออกมาได้เป็นบวกนะครับ แสดงว่าที่เรากำหนดอะถูกต้องแล้วนะครับ ผมก็เลยใส่เป็นทิศลงเหมือนเดิม โดยระยะแอ่นที่จุด A นะครับ ก็เป็น ศูนย์จุดสี่หก C ไอเซนติเมตรนะครับ เป็นนี่นะครับ เป็นทิศทางลงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ